สวัสดีครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ผมเดินทางนะครับไปหาลุงป๋องนะครับเพื่อจะให้ลุงป๋องแปลปกฉลากลอตเตอรี่ให้นะครับกับเลขเด็ดๆนะครับงวดนี้สำหรับวัน งวดที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับคุณผู้ชมหวังว่าคงจะได้เลขเด็ดๆกับลุงป๋องนะครับแต่งวดที่แล้วนะลุงป๋องให้ตรงๆเต็มๆกันเลยนะครับได้โชคได้ลาภกับลุงป๋องไปกันหลายต่อหลายคนเนาะสำหรับงวดนี้ลุงป๋องให้ทีเด็ด เหมือนเดิมนะครับทีเด็ดเหมือนเดิมนะครับ
สามอยู่แล้วปีสาม ก็น่าจะสองสามคือตัวที่โอเคอะถ้าออกตรงๆคือแค่นี้เลย
สองสามเลย
ตัวเดียวโดดๆเลย
ครับ
นอกจากออกเบิ้ลเนอร์สี่สี่ ถือว่าเป็นไปได้เพราะว่าทุกอย่างคือยืนยันในรูป
แม่เลขอาจารย์แม่
คือเบื้องต้นตัว ถ้าแปลแบบง่ายๆสุดคือสองสามอ่ะสามสองเนี่ย ตัวเดียวโดดๆคือสองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะ แต่บนยังมีปัญหาอยู่ว่าจะเข้าโซนศูนย์หรือจะแยกแบบนี้ เนี่ยอาจารย์แม่นะจ๊ะ นี่หกร้อยแปดสิบ ครับแคปก็แคปไปก่อนนะครับจะแปลเองก็ได้หรือจับคู่เองก็ได้ไปก่อนนะจ๊ะ
อาจารย์พอพอจะหยิบโชคให้หน่อยได้ไหม สามใบหยิบโชคให้หน่อย
หยิบให้หน่อยสามใบ
มอบโชคให้หน่อย
มอบโชคให้ เอฟ ซี หน่อย <laughs>
อืมเอาอะไรดีเนาะ
อันนี้ของลูกค้า
ใจจริงมันชอบศูนย์นะ ตัวนี้ละมั้ง
วันนี้ลอตเตอรี่ยังมาไม่ถึง
มันจะก้ำกึ่งบนอยู่มันยังก้ำกึ่งกันแต่ว่าชอบชอบตัวนี้
กำลังเดินทางกำกึ่งมาเยอะ
ศูนย์ใช่ไหม
ครับ
สามสามหกใช่ไหมครับ
นี่แหละ ตาตา
อีกแปดสิบบาทจ้า
ใช่ใช่
ครับ
ขายของไปด้วยไลฟ์ไปด้วยไอ้ จะทำไงได้สามตัวปีใหม่เนาะ อ๋อศูนย์แปดก็พอไปวัดไปวากับเขาได้ผมชอบอยู่เมื่อกี้ก็ดึงก็ให้ เอฟ ซี นะให้เลือกให้ผมก็ดึงศูนย์แปด มีที่มาอยู่ถ้าไม่ไม่มีที่มาผมจะไม่พูดหรอก สไตล์ผมนะมันมีที่มาถึงจะพูด
ดึงตัวเด็ดๆให้เลย
ที่จะเอาแบบลอยๆนี่คือผมไม่พูดถ้าผมไม่รู้ผมจะไม่พูด
<laughs> ครับ ต้องมีที่มาครับอาจารย์ ต้องมีที่มา
คือทุกอย่างมีที่มาตัวเลขอ่ะ
อะไร
เป็นวังน้ำวน
แบบไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวจะอธิบายอยู่เดี๋ยวแป๊บเดียวถอนตังค์เดี๋ยวจะลืม ทอนร้อยสี่สิบ คือสังเกตนะหวยวังน้ำวนเราเคยพูดบ่อยแล้ว เจ็ดนี่ออกมากี่ครั้งแล้ว วนอยู่นั่นแหละเจ็ด
เจ็ดเนาะ
หวยนี้ก็น่าจะเป็นวังน้ำวนอีก ที่ผมมุมมองครั้งแรกอ่ะ คือหน้าสองสามสี่ห้าน่าจะมาอีก
อืมครับ
แต่ว่าจะเปลี่ยนตัวเป็นคู่ไหนแบบนี้ตัวเด็ดเขา นะครับก็อยู่ประมาณนี้มุมมองเบื้องต้นเพราะว่ารูปเราทิ้งไม่ได้นะครับดูสังเกตดูรูป ไหนนะลอตเตอรี่
มาแค่นี้ครับ
โอเคนี้เลยพี่
เหลือแค่ครับเหลือแค่นี้
นะครับดูลอตเตอรี่คือ
ขายดีครับ
อืม
พระเอก
ดาวก็ห้า แต่มีสี่ดวง ฉลูขานนี่คือสองกับสามคือสองสามสี่ห้าเหมือนเดิมจะมีแปดมาแทรก แค่นั้นนะผมว่าเลขน่าจะวนตัวเก่าอยู่ เพราะตามถ้าเป็นคลิปยาวที่ผมเคยไลฟ์ไป บางคนน่ะถ้าไปดูอีก หลายหลายคลิปเนี่ยผมจะเน้นอยู่แล้วละว่า ตัวเก่าอาจจะมาสองตัว สองกับห้า แปดกับห้า
ตัวเก่าอาจจะมาสองตัว
เมื่อกี้งวดเมื่อกี้ที่ผมพูดไว้คือมาก็ประเด็นคือไปจับสองกับห้าคือเอาอะไรไปใส่ก็ได้ก็ได้สามตัว งวดนี้ ถ้าตามลักษณะของเซตของ ของสไตล์แสนหลักหกนี่คือตัวเก่าน่าจะมาตัวหนึ่ง และ คือบางทีก็เป็นมุกง่ายๆคือยกสองสามมาเลยก็ได้นะยกยก
อ๋อ
งวดที่แล้วเขาเอาสองห้ามาคือมาแยกล่างปั๊บเอาสามแทรก แต่ส่วนมากคนจะเอาไปชอบเลขสี่เอาสี่ไปแทรก
อ๋อ ครับ
ก็เลยพลาดเป้าไปหนึ่งไม่กัน ถึงวันนี้ถ้าเกิดเขาเข้าสองสามมา
อืม
อาจจะไม่ยกอาจจะไม่ยกอยู่เหมือนตำแหน่งเดิมอาจจะยกไปครั้งนี้เลย ไปสองตัวหมุนหนึ่งครั้งเลยนี่คือตามที่มาคือมีที่มา งวดที่แล้วผมก็อธิบายบอกแล้วว่า สองสามสี่ห้าจะมาเนี่ยผมก็แต้มแดงๆไว้อยู่นี่
ครับ
อืมเนาะ
นี่สองสามสี่ห้าจะมา สามตัวก็อยู่ในนี้ผมก็บอกอย่างนี้ วันนี้ก็เลยกลายเป็นโจทย์คือเลขมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกศูนย์หรือออก
ไลฟ์สดเลยบอก
ออกตัวเก่าได้อยู่ประมาณนี้
ไลฟ์สดหรือบันทึก
บันทึกครับ
โอ้เราไม่ได้จะถาม
แม่น้อยนะ
อืม ครับ
ส่งให้แม่น้อยแกเพิ่งมาเปิดรังหลังหวยออกผิดตัวเดียวตัวหน้า
อืม เกือบได้
สามสิบล้านนะ
สามสิบล้านอะ
ไหนล่ะ แต่แม่น้อยจนโทรมาแล้วแต่แกก็ถูกอยู่ ก็ไปซื้อบ้านเลขที่ ไหนเนาะ เดี๋ยวว่าคุยเฉยๆ อืมเกือบได้สามสิบล้านนะแม่น้อย
แค่สามสิบล้าน
ผิดตัวหน้าตัวเดียว
ติดตัวหน้าตัวเดียวเป็นเลขสองถ้าเป็นเลขหกเต็มเต็มเนาะ
ผิดเลขสอง ผิดเลขสอง ถ้าเป็นเลขหกละ
ที่
โอ้โหฉลุย
ที่อาจารย์ดึงไว้ใช่ไหม
ผมดึงแล้วก็ส่งให้ เอฟ ซี เพราะว่า แม่น้อยเขาจะทำแหวนแกก็สั่งลอตเตอรี่มาแกไม่เลือกเลขหรอกผมก็จัดให้ไปแบบนี้นะ
อืม
คือส่วนมากผมจะชอบให้คนไปเลย ชอบจับไว้ก็กลุ่มนี้ผมจะจับไว้เกือบหมดละผมก็จัดให้ เอฟ ซี แบ่งไปคนละนิดบางคนก็ได้สองสามห้าสองไปนี่
อืม ครับ
คือจะกลับไปกลับมานะ
อืม
แต่พอดีแม่น้อยนี่เกือบโดนเป้า แต่ถือว่าเป็นแกเป็นคนทำบุญเยอะก็น่าจะ
อืม
ก็ใกล้ๆแล้วละรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
นะครับอยู่ประมาณนี้ เมื่อคืนฝันว่าเฮ้ย ฝันเห็นดอกไม้สีแดง สองดอกแต่เบื้องต้นก็สองศูนย์กับศูนย์ศูนย์เลยจ้ะ ดอกไม้นี่จะเป็นศูนย์อยู่แล้วถ้าสองดอกคือสองศูนย์นะ อยู่ประมาณนี้ มีใครฝันอะไรมั่งเนอะ
อยู่อยู่ในตลาดของอาจารย์หมดเลยนั่นที่อาจารย์แปลออกมา
นะ จ้ะคือถ้าตัวไหนที่เป็นกลุ่มเป้าผมจะเขียนให้ไว้แล้วละแล้วเราก็ไม่แยกแยะว่าอะไรคือบนคือล่าง เราก็ไม่แยกอีกทีหนึ่ง นะครับอยู่ประมาณนี้ ฝันเห็นคนตายสองครั้ง
แปดสี่แน่นอน
อือหือ
แปดสี่สี่แปด
ถ้าตายยังไงก็ศูนย์ละมั้งหรือไงอยู่ประมาณนี้
ศูนย์
ฝันว่ามีดบาดเลือดออกจากไปดูที่อายุพศตัวเองจ้ะ แปดสามสี่เออถือว่าสวยนะวางตัวเลขสวยอยู่ จะมายังไงวันนี้ ออนไลน์ผมเน้นสองตัวมุนหนึ่งครั้งก่อน ให้ติดไปนวมไว้ก่อน แล้วก็มีจุดเด่นทำไมว่า ทำไมผมชอบศูนย์ ทำไมถึงชอบศูนย์คือหวยออกวันที่สามสิบ แล้วเรามาดูลูกโป่งผมก็
เอาเลย
หวยออกวันที่สามสิบ
สิบแปดล้าน สิบแปดล้าน
บางครั้งเขาก็ออกเลขวันที่สามสิบเลยก็ได้ นี่ถ้าใครชอบโซนศูนย์ก็มันมีที่มาแต่ผมยังไม่อธิบาย ยังไม่อธิบายวันนี้เพราะว่าต้องไปจูนก่อนถ้าศูนย์มาก็
สิบแปดล้าน
น่าจะง่ายมากถ้าศูนย์มาบนง่ายสุดๆเลย เพราะว่า อะไร อ๋อ
อืม
แปลงน่าจะมีเรา
ศูนย์สี่กับแปดสี่ล่างอ่ะ
ศูนย์สี่ก็แปดสี่นี่
แม่น
ลุงป๋องแปรก็คือกันแหละ ศูนย์สี่
นะครับ
เบิ่งตั้งแต่ใน YouTube
จ้ะ
ครับ
นึกว่าแต่อยู่ทางไหนอยู่ใกล้ๆเฮาคน
นี่แหละลุงป๋องก็อยู่นี่แหละ
นี่แหละลุงป๋อง
ลุงป๋อง
นี่แหละลุงป๋องนั่งนี่แหละ
นี่แล้วผมก็พอมาเห็นหน้าเอ้า <laughs> ยามาซะเนาะ
นี่แหละลุงป๋อง เห็นแต่ในยูทูบเนี่ยนั่งนี่แหละ
นะครับก็อันนี้ มีใครถามอะไรไหมเดี๋ยวค่อยมาติวเพราะสไตล์ผมไม่ใช่
แฟนคลับประจำเด้อ
แฟนคลับบ่
แฟนคลับทุกของเลย
โอ้นี่
แฟน
สไตล์ผม
แฟนคลับ
ตลาด
นี่ไม่ใช่เลขแม่นนะ
เจอแฟนคลับเหรอลุงป๋อง แฟนคลับลุงป๋องมาซื้อลอตเตอรี่
เป็น ข้อมูลจะเสนอชี้พงให้กระลอกแล้วไปจับเอาเองมั่ง
อืม
นะเพื่อถามว่าฟุกไหมฟุกฟุก
ครับ
ฟุกเรื่อยๆอยู่
พูดเรื่อย
ถามว่ามันแม่นไหมผมไม่รู้นะ
ๆครับใช่
ตามดูตามต่อ
ตาม ตามต่อ
ถามว่าแม่นหรือเปล่าผมไม่รู้
เดี๋ยวก็ปล่อยทีเด็ดออกมา ท้ายๆหน่อยนิดหนึ่ง
คือจะก็
เดี๋ยวมันจะอั้น
ถ้าสองสามน่าจะต้องต้องซื้อกับสามศูนย์นี่เบื้องต้นถ้าใครชอบโซนศูนย์นะ
<laughs>
เลือกเอาที่ชอบเลยจ้ะผมแนะนำให้ประมาณนี้
ครับ
มันจะมีสไตล์อยู่ในอย่างหนึ่ง ผมยังไม่ได้ชี้ให้นำให้ดูเลยจานเลย เอาแบบนี้เอาแบบง่ายๆเอา
ครับ
ที่มาทำไมต้องมาตรงนี้ ออกเจ็ดหนึ่ง ออกเจ็ดสอง
ครับ
พอเริ่มสามเจ็ดก็ทะแยงแล้วศูนย์สามเจ็ด แล้วก็มาออกหกหนึ่ง
อืม
เห็นไหมเรียงสองเจ็ดหกหนึ่ง ไม่โชว์สามตัวแต่พอเข้า งวดต่อมาก็ออกห้าแปดเห็นไหม สองห้าแปดตรงๆงวดเมื่อกี้ผมก็บอกสี่ตัวนี้
ครับ
คือ จะมีสามตัวถูก และตัดออกแค่ตัวหนึ่งก็เป็นมุกง่ายๆตามหลักผมบอกแล้วก็ ใครไม่ชอบสามก็ปิดสาม สี่ตัวนี้นะใครไม่ชอบสองก็ปิดสองหลักการง่ายๆปิดสี่ครั้งก็ได้เลขสามตัว งวดที่แล้วนะถือว่าผมไม่ได้แนะนำหรอกแต่ผมบอกว่า สองสามสี่ห้า จับคู่ก็ได้สิบสองตัว แต่ถ้าจะเล่นสามตัวก็อยู่ในนี้แหละผมบอกอย่างนี้ วันนี้โซนที่เขาจะไปมันมีจุดพีคจุดเปลี่ยนอยู่ ถามว่าถ้าเข้าศูนย์ได้ไหมก็อยู่บริเวณนี้ หวยออกวันที่สามสิบก็อยู่ตรงนี้ ศูนย์สี่ก็มาจากตรงนี้ศูนย์แปดก็ตรงนี้นี่จุด จุดพีคถ้าศูนย์เข้าคืออยู่ตรงนี้เลย แต่ถ้าเป็น ถ้าเขาดันกลับไปถึงเลขตัวเก่าก็ไม่น่าเกินแถบแถบนี้นี่นะไอ้จุด จุดเขาเชื่อมอยู่ประมาณแถบแถบนี้แหละที่ผมเขียนไว้ทำว่าศูนย์เจ็ดได้ไม่ได้ นี่คือจุดนี้เดี๋ยวเราต้องมาไล่บันไดกันดี ดูกันอีกนะครับเพราะว่านิ้วค่อนข้างจะยังไม่หลุด กี่งวดแล้วยังไม่หลุดยังใช้ได้นี่ก็เรียกว่ากรอบหน้าตื้น ถ้า เอฟ ซี ประจำเขาจะรู้แล้วล่ะ ก็พยายามแนะนำได้แค่นี้ก่อนแล้วนะมั้ง
เบื้องต้นมีอะไรนะลุงป๋องอีกที่หนึ่ง
เบื้องต้นก็จะมีแค่สองสามตัวเด่น
สองสามตัวเด่นนะครับ
เก้าสามสามเก้าใครจะกลับกันแล้วแต่
ครับ
สี่สี่คือวัวสองตัวเรียงกันไอ้วัวกับเสือสี่ขา
ครับ
แล้ว ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเก้าสี่นอกนั้นก็เป็นตัวเป้าที่เราจะคำนวณต่อไป
อ๋อ
ว่าจะเป็นบนเป็นล่าง
ครับ
ยังไม่ได้คัด
ยังไม่ได้คัดแต่ว่านี่มองโดยรวมไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็จัดเซตกันอีกรอบหนึ่งประมาณนี้เนาะ
ครับผม
สำหรับคนที่
อ่ะขอบคุณลุงป๋องหลายๆ
ยังไงก็
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับพยายามว่าเจ็ดศูนย์สี่เป็นไปได้ไหม
คิดค้นแนวทาง
เจ็ดสี่ศูนย์เป็นไปได้ไหมคือเมื่อกี้ออก สองสามห้า
อืม
สี่ศูนย์ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม
ครับ
เจ็ดอยู่นี้ก็เจ็ดศูนย์สี่หรือเปล่า
อืม
นี่เบื้องต้นผมจะมองเจ็ดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่นะถ้าเป็นศูนย์สี่นะ นี่กำลังมองเป้าเลขบนว่าใช่หรือเปล่า ผมจะตีเข้าๆไว้ก่อนนี่ก็แนะนำให้ไปไปเสี่ยงไปฝันดูก่อน นะครับอยู่ประมาณนี้ หนึ่งสามห้าอือหือมันจะเป็นไปได้ไหมเขาจะซ้ำตัวเก่า มันต้องพิสูจน์ต้องค้นหาก่อน ก็ตอบเป็นไปได้ทุกตัว <laughs> เป็นเลขล่างเพราะเขาอยู่โซนล่างเพราะปีที่แล้วหนูกับ หนูกับวัว หนูก็หนึ่งโคก็สองกับเก้าก็หนึ่งเก้าออกเลขล่างงวดนี้ สองตัวล่างน่าจะเป็น วัวกับเสือ เบื้องต้นผมมองสองสาม
ครับ
หรือโคเก้าเก้าสามก็ได้แบบนี้ในเบื้องต้นผมมองแค่นี้ ให้การบ้านแค่นี้ก่อนแล้วก็
ครับผม
เอาอาจารย์แม่ไปยึดหลักในการซื้อลอตเตอรี่
ตัวนี้นะครับอาจารย์แม่
อ๋อแม่อยู่บ้านหกสี่พศซึ่ง เป็นไปได้อยู่นะหกสี่ เก้าสี่หกสี่ก็ตัวเดียวกันเนาะคนไปเป็นเขาก็ทำอย่างนั้นละมั้ง คือผมเป็นแนวทางนะถามว่าแม่นหรือเปล่า ผมไม่แม่นนะอาศัยลูกฟุก
<laughs> อาศัยลูกฟุก
แต่ แต่ทั้งปีก็ฟุกบ่อยมาก
แต่ฟุกถูก <laughs> ฟุกถูกบ่อย
ฟุกบ่อยมาก
ผมพูดมาตั้งปี
แค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
นะครับก็ไม่แม่นหรอกนะครับแต่อาศัยลูกฟุกนะครับอยู่ประมาณนี้ก็ให้ทิ้งท้ายให้จำไว้
อืม
การซื้อซื้อหวยตัวเลขก็ต้องมีที่มาชัดเจนก็
ครับ
เราลุ้นได้ด้วยตัวเองก็แนวทางผมอยู่ประมาณนั้นนะ
ครับผม
คือจัดให้เห็นภาพเห็นอะไรเลยแล้วก็คิดไปด้วยกัน ตอบโจทย์ไปด้วยกันถ้าถูกก็ถูกพร้อมกัน
ครับ ครับ
วันนี้ก็น่าจะมีหวังสามตัวอยู่มั้งเนาะ
อืม มีหวังส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่
เดี๋ยวผมขอขอเทสดูก่อนว่าใช่หรือเปล่าสามตัว
ครับ
ท้ายรางวัลที่หนึ่งอะนะครับเดี๋ยวขอเทสสักคืนสองคืนก่อน
อืม อืม
ถ้าใช่เดี๋ยวผมจะบอกบอกให้นำร่องไป
ครับผม
อ๋อคุณมงคลอยู่ภูเก็ตค่ะโอ้ เอฟ ซี ผมเยอะไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยเมืองนอกก็เยอะนะ
ครับ
เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่นนะครับเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไปอินไปทั่วโลกแล้วเนาะ ไปถึงกันหมดแล้วทุกวันนี้
ครับ
ฝันเห็นงูใหญ่ขึ้นบ้านเบื้องต้นก็ หนึ่งเก้าตัวเก่าหรือเปล่าหนึ่งเก้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ